แม่คะ
ขา
เป็นมหากาพย์เนาะอยู่3 วันเลยกับพี่มดดำ
น่าสงสารนาง นางโทรมาร้องห่มร้องไห้
โทรมาหาแม่เลยเหรอ
ใช่
ยังไงบ้าง
ไม่ได้คุยกันมานานมากแล้ว
แต่อันนี้ต้องยกหูหากันเลย
เขายกหูมา
ค่ะ
แล้วก็เขาก็เราก็ให้กำลังใจเพื่อนอ่ะเพราะว่ามดดำเนี่ยเขารู้จักกับพี่เต๋ามา20
อืม
ปีแล้วนะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยพี่เต๋าวิ่งข่าวแล้วก็มดดำยังไม่ดังเลยตอนนั้นยังเป็นเซเลบอยู่เลย รู้จักกันมานานมากแล้วก็ให้กำลังใจมดดำเพราะว่าเราก็ได้ดูแล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปว่าอะไรใคร
อืม
เพราะว่าอารมณ์สคริปต์สด แล้วก็ปากพาไป น่าเห็นใจอะค่ะน่าเห็นใจทั้งทุกฝ่าย
อืม
น้องแบมก็น่าเห็นใจนิชคุณก็น่าเห็นใจแต่ล่าสุดเห็นบอกว่า direct message direct ข้อความคุยไปแล้ว
คุยกันแล้ว อืม
นะคะอยากให้มันจบอะค่ะสงสารมดดำมันแล้วก็มดดำบอกว่า เป็นคนที่ห้ามคนอื่นไม่ให้อ่านข้อความมาโดยตลอดแล้ววันนั้นมดดำอ่านจนถึงตี 2เขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่วงการบันเทิงแล้ว
เขาพูดกับแม่อย่างนี้เลยครับว่าเขาอยากจะออกจากวงการบันเทิง
ใช่ เขาไม่อยากอยู่แล้ว
เพราะอะไรแม่เหตุผล
เขาบอกว่าจิตมันเราไม่ต้องบอกหรอกเรารู้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็เคยเจอดราม่าอย่างนี้มา
เอออย่างพี่เต๋าก็ผ่านมาเยอะ
จิตมันตก พออ่านคอมเมนต์ปั๊บเนี่ยมันจะจิตตก
อืม
จิตตกแล้วมีความรู้สึกว่าที่ทำมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาคือผิดหมดเลยไม่มีอะไรถูกเลย แล้วจิตมันจะล่วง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  แล้วอย่าลืมว่ามดดำไม่ได้โดนแค่10ข้อความหรือ100ข้อความโดนเป็นแสนข้อความ
อุ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจิตตก พอมันจิตตกเสร็จปั๊บเนี่ยมันไม่มีความสุข มันทำให้คนที่ทำบันเทิงเนี่ยมันเครียดไปหมดมันจะไม่ happy เลยเขาบอกเลยว่าเขาไม่อยากอยู่วงการบันเทิงแล้ว เขาบอกเลยแล้วเขาก็น้ำตาคลอแล้วเขาบอกเขาไม่ไหวแล้ว
แล้วพี่เต๋าให้คำแนะนำอะไรไปยังไงบ้างคะกับเพื่อน
อย่าอ่านต้องวางตัวเหนือดราม่าอย่าอ่านคอมเมนต์ทางต่างๆห้ามเปิดอ่าน ห้ามไปอยากจะรู้อะไรยังไง หรือจะมีใครชื่นชมห้ามให้ลืมมันไป แล้วปล่อยแล้วก็ทำหน้าที่ของเรา ถ้าเรายังไปอ่านจิตตกทุกคนพี่บอกเลย100ข้อความต่อให้เราทำดีมันก็มี5ข้อความที่ด่าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจิตไม่แข็งพอตกทุกคน
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าอ่านอย่าเสพอย่าเปิด ไม่ต้องอ่าน
คนหลายๆคนมองว่าพี่มดดำเขาก็มีความสามารถอะแม่ในการพูดในการจัดรายการกล้าถามกล้าตรงคำพูดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
มันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขามันเป็นเอกลักษณ์ของมดดำเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าบางทีเนี่ยเรื่องนี้มันหนักแล้วก็บอกกับมดดำว่าแกโจหนักจริงๆนะคราวนี้มันคือหนักที่สุดเลยนะก่อนหน้านี้ก็นาราใช่ไหม
ค่ะ
ก็ยังไม่เท่าไหร่นะพอมาเจอแบมแบมนิชคุณเข้าไปแล้วโอ้โหพี่บอกเลยว่าถ้าเป็นมวยก็คือน็อกเลยอ่ะ
เหมือนเป็นของขวัญหลังวันเกิดเลยไหมแม่อย่างงี้
พี่หนุ่มกรรชัยคะเวลาจะอวยพรอะไรหนูเนี่ยนะคะไม่ต้องอวยพรแบบมดดำนะคะหนูขอ
ยังไงแม่ไหนเล่าสิ
ขออวยพรอย่างอื่นก็ได้นะคะให้หนูสวยให้หนูรวยก็ได้นะคะไม่ต้องบอกว่าให้อายุแค่45
อืม
ปีแล้วก็ขอให้ทัวร์ลงน้อยลงโอ้โหพี่หนุ่ม
มาเลยอ่ะ
โอ้โหคือหนักสุดในชีวิตเลยอ่ะ พี่หนุ่มอย่าอวยพรวันเกิดหนูหรือว่าอวยพรวันเกิดน้องๆอย่างนี้นะคะน่ากลัวที่สุดเลยน่ากลัวมากพี่เต๋าบอกเลย ต้องไม่อวยพรนะคะหนูขอนะคะ
จัดหนักไปเลยนะแม่เนาะ
จัดนอกเธอมดดำน็อกกับเธอคิดดูสิเครียดเลยอ่ะ
น้องกับพี่มดดำ จากคนเข้มแข็งอะนะ
คือมดดำเนี่ยมันเป็นคนดีมันเป็นคนช่วยเหลือเพื่อน เวลาเพื่อนมีปัญหาอะไรมดดำจะช่วยตลอด เพื่อนลำบากมดดำช่วยไปหามดดำมดดำช่วยนะ เพื่อนบางคนลำบากไปหาเพื่อนที่คิดว่าจะช่วยมันไม่ช่วยนะแต่ไปหามดดำมดดำมันช่วยนะ มันเป็นคนช่วยเหลือคนมันเป็นคนนิสัยดีนี่เดี๋ยวนัดจะกินข้าวกับพี่เต๋าเนี่ยบอกว่ามาเจอกันแล้วมากินข้าวกันเดี๋ยวรอเดี๋ยวสะดวกเดี๋ยวว่า จะนัดกันกินข้าวกับมดดำเพราะว่าสงสารนางอ่ะคิดก็เห็นใจเราเคยผ่านตรงนี้มาเยอะเราก็เลยรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเวลาจิตตกเนี่ย มันทำให้ประสาทเรามันฝัน มันคิดอะไรไม่ออกเลยอ่ะมันอยากจะหนีออกไปจากวงการไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนเข้มแข็งค่ะติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา 21 นาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ